อ่ะสวัสดีนะวันนี้อยู่KoTom Channel นะครับผม เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่15นะผม15เดือน8นะมันก็จะมี quest ใหม่ขึ้นมา2 quest นะแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาทำ quest กันนะฮะ <laughs> เราจะมา test นะผมจะมา test damage ให้นะครับระหว่าง เรดิกดาวนะฮะเรดิกดาวนะฮะ natural บวก 8% นะผม กับ การ์ดฮาปี้ดาวนะที่หลายๆคนสงสัยนะฮะ ดูดิผมอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อมา test ให้เพื่อนๆนะเนี่ย2ใบเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผม หรือ ทำ quest ด้วยเลยทำ quest ดีกว่า quest แป๊บเดียวนะเดี๋ยววิ่งไปทำ quest เลยดีกว่าเวสเกต พูดถึงเวสเกตนึกถึงบางบัวทองนะฮะบางใหญ่นะ <laughs> อ่ะ ตุลานี้ผมมีกับนนท์นะฮะใครอยู่แถวบางบัวทองแวะมาเจอกันได้นะผม แวะมาทักทายกันได้นะ กลับบ้านแม่นะครับผม quest นี้อย่าลืมทำนะ quest นี้ทำได้6วันนะฮะต้องทำ6วันนะมันจะได้กระดาษมา6แผ่นนะฮะ เรื่อง quest ผมก็ไม่ค่อยช่ำชองนะฮะ ถ้าเรื่อง quest นี้ต้องแวะไปดูของอาจารย์จุงนะฮะ <laughs> ผมก็งูงูปลาปลานะ quest นะ แต่นี้เขาว่าน่าจะไม่ยากนะผมไอ้ quest พวกนี้นะทำทุกวัน ถ้าขอลองหน่อย อันนี้ให้เป่ายิงฉุบมั้งฮะเมื่อวานมันให้เป่ายิงฉุบ กดอะไรดี เอาละเข้ามาเลย เอ้าแพ้นะครับผมน่าเสียดายนะ ลองอีก เกอไปแพ้อีกแล้วนะ <laughs> โอ้โคตรอ่อนเลยนะผมอ่ะ เอ้ยอยู่กว่าจะชนะนะจริงๆมันต้องอ่านคำถามนะฮะ เดินทาง ส่งเราไปไหนวะเวสเกตแน่เลย quest ไม่ยากนะผมอันนี้ quest ต่อเนื่อง6วันนะฮะอันนี้ต้องทำ6วันเลยนะ quest นี้ทำครบ3วัน6วันจะได้ปลดจิ๊กซอว์นะฮะผม นี่นะฮะเป็นจิ๊กซอว์ตัวนี้นะ egg hunt นะผมเป็น egg hunt เนี่ยเห็นไหมผมได้2แล้วเห็นไหมพรุ่งนี้ก็จะครบ3นะฮะ ถ้าทำครบ6วันก็จะได้6อันนี้ปลดล็อกไปเลยนะฮะผม ในนี้ก็เพื่อนๆก็ น่าจะรู้แล้วนะครับผมได้อะไรมาเนี่ยได้ค้อน1อันนะแค่1อันนะไม่ได้สุ่มนะ1อันนะฮะเนี่ยมันเขียนว่าคูณ1นะฮะอย่าเข้าใจผิดนะฮะ เข้าไป แลกเลยเพื่อนๆแลกอะไรกันมั่งแล้วครับผม แลกอะไรกันไปบ้างแล้ว แลกไปครับ เอาไปสุ่มเอาไปสุ่ม ผมยังต้องตามหาออฟแมวอีกหลายออฟนะฮะผมเพราะฉะนั้นต้องสุ่มก่อนนะสุ่มก่อน แล้วก็มี quest หนึ่งนะ quest นี้ทำอะไรไม่รู้เนี่ย quest นี้ quest มาใหม่นะฮะคืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมวิ่งไปดูก่อนนะฮะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ให้วิ่งไปไหนวะ อันนั้นเหรอ อันนั้นทำไมวิ่งตัดล่างวะไม่ใช่อ่ะ มันว่าให้ไปสนามประลองสนามประลองคือที่ไหนวะเพื่อน เนี่ยมาเรื่อง quest นี่ผมด้อยมากนะฮะ <laughs> อ๋อดินแดนแห่งการฝึกฝน มันให้เข้าไปเหรอ เดี๋ยวออกตีก่อน อ๋อเป็นดันซามูไรนะฮะเป็นดันซามูไรนะเหมือนดันหมีนะ เหมือนดันหมีนั่นเองนะฮะเหมือนดันหมีคูมะมงตอนนั้นที่เราลงกันนะ เนี่ย ถ้าฆ่าได้ครบ35ก็จะได้นี้นะฮะ เนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยว่ะนะ ต้องสร้างตี้ป่าวะไม่ต้องมั้ง เข้าร่วมโอเคเป็นดันคนเดียวนะฮะดันคนเดียว น่าจะเหมือนคูมะมงนะที่ให้ทุบๆนะ เอ้ยเท่เท่เท่ เริ่มในหนึ่ง ฆ่ามัน ไม่ยากนะผมไม่ยากนะ ห้ามฆ่ามอน อันนั้นหรือเปล่า หรือว่ามันว่า รับคะแนนลองตีดูนะ อ๋อถ้าฆ่าตัวใสๆคะแนนหายหมดเลยนะผมเป็นศูนย์เลยนะเมื่อกี้ผมลองให้ดูแล้วนะเป็นศูนย์เลย ห้ามฆ่าตัวใสๆนะผม ห้ามตีตัวใสๆ ถ้าตีตัวใสๆแต้มจะเป็นศูนย์ทันทีนะฮะ แล้วผมเป็นศูนย์ไปแล้วด้วยเมื่อกี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะเทสให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ แต่จุดประสงค์หลักผมไม่ได้มาทำ quest ให้ดูนะเพื่อนนะ จุดประสงค์หลักของผมคือ จะมา test damage การ์ดให้ดูนะ <laughs> พอดีมาทำ ไหนๆก็ quest ก็มาแล้วนะทำให้ดูซะเลยนะ ผม test ให้แล้วนะห้ามตีตัวใสๆนะเพื่อนนะ แต่ผมเพิ่ตีตัวใสๆให้เพื่อนดูไปแล้วอะไม่รู้แต้มมันจะครบพอดี35หรือเปล่านะ ห้ามตีตัวใสๆเด็ดขาดเลยนะผม โอ้มองยากก็เลยนะ ตัวมันสูงนะ พยายามเอานิ้วจิ้มที่เท้ามันนะผม จะตีง่ายนะ ถ้าตัวไหนที่อยู่ใกล้กันเอาคลิกบนหัวนะครับผม จิ้มบนหัว ครบนะครับผมได้35อยู่ดีนะฮะ ถ้าให้ดีอย่าตีตัวใสๆเลยจะดีที่สุดนะผม เหมือนเดิมนะนี่ก็เหมือนเดิมนะผมยังไม่ได้หลังมันเลยนะได้มาอันเดียวเองนะหลังมันอะ1 3 2แล้วพอไหมพอนะผมแลกการ์ดได้แล้ว โอเช โรนิน warrior การ์ดมาแล้วนะผม เอาไปฝากสมุดซะนะ นี่ปลดล็อกได้ MATK นะผมสายเวทยิ้มเลยนะกับเลือด30นะฝากได้เลือด60นะผม ส่วนตัวการ์ดนะผมใส่เสื้อเกราะนะฮะคีบวก5คี damage บวก 5% นะสำหรับคนที่ไม่มีการ์ดอะไรดีๆใส่ก็ใส่อันนี้ก็ได้นะผม อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะผมเสียเวลามานานแล้วนะฮะ ไปลองดูกันนะฮะว่าเรดิกดาวกับฮาปี้ดาวมันจะต่างกันแค่ไหนนะฮะ damage นะ เดี๋ยวผมเอาสายนี้ลองเลยว่ะนะผมขี้เกียจเปลี่ยนนะเก็บเอาไว้ไอ้นี่วันอาทิตย์พอดีนะผม ไว้ WOC วันอาทิตย์พอดีนะฮะตัวผมไม่ค่อยได้ตีบอสนะผมเพราะฉะนั้นก็จะใส่เซตนี้ยาวได้เลยนะฮะยกเว้นวันที่ลงกิจกรรมนะจะเปลี่ยนเป็นเซตตีมอนตีบอสนะผมอันนี้เป็นเซตตีคนของผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูเลยดีกว่านะครับผม ลองที่ฮาปี้ดาวก่อนเลยนะฮะใส่ฮาปี้ดาวเข้าไปนะครับผมถอดออกซอมบี้ออกมา นี่ครับใส่ฮาปี้ดาวแล้วนะครับผม เราจะลองแบบ ไม่มีไม่ได้ดิลองแบบไม่มีไม่ได้นะมันจะเสียเปรียบนะ มันจะเสียเปรียบเพราะฉะนั้นต้องลองแบบอันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเอา skill ขึ้นมาก่อนนะ Hyper Gravity ต้องแบบจัดเต็มนะครับผม เดี๋ยวผมเอาหน้าไหนดีวะหน้านี้ดีกว่า เอาแบบจัดเต็มนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียเปรียบกันนะ อันนี้ออกไป เอาอันนี้เข้ามา ดูเป็น damage สุดท้ายนะผม damage หลังสุดนะฮะเผื่อมันมีติด option อะไรนะแต่อ๋อเอาถอดกระต่ายออกนะฮะ จะได้ไม่ติด option อะไรนะเอาเช่ไม่มีติด option อะไร ตีจนกว่าเกราะมันจะหมดนะครับผมอาจจะเปลือง stamina นิดหน่อยนะฮะไม่เป็นไรนะฮะ จะไม่กินอะไรเลยนะครับผมจะไม่กินอะไรเลยนะเอาสัตว์เลี้ยงออกด้วย อ่ะการ์ดก็เป็นพวกของตีคนนะฮะไอหุ่นฟางตัวนี้มันไม่นี่อยู่แล้วนะ ไม่เอา damage เล็กนะผมเอา damage ปกตินะ อ่ะเรามาลองกันเลยดีกว่านะผมฮาปี้ดาวนะเริ่มต้นที่ฮาปี้ดาวนะผม ดู damage กันชัดๆนะผม โอ้แต่ว่าผมต้องปิดเอฟเฟกต์วะปิดเอฟเฟกต์ดีกว่านะ เอฟเฟกต์ปิดเอฟเฟกต์ ปิด damage ไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์โอเค นะต้องเอา buff มาครบให้หมดนะครับผม เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ buff พื้น buff พื้น hyper gravity แล้วก็ยิงครับผม ดูนะเพื่อน6 ล้าน 5 3 ล้าน 3 ล้าน 4นะฮะ 3 4 3 4อะไรดีใกล้เคียง 3 6 6 3 6 6 0 6 6 3 ฮาปี้นะผม ฮาปี้นะ โอเคเป็นฮาปี้นะผม HP นี้เป็น damage ฮาปี้นะผมพอเปลืองโอ้โหยิงไม่หยุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูเรดิกดาวนะผม เหมือนเดิมนะฮะ buff เหมือนกันนะฮะ พื้น hyper นะผม แล้วก็ยิงนะฮะ เท่าไหร่นะฮะเพื่อนๆช่วยผมดูหน่อยนะ เลขมันไม่พอว่ะเดินขึ้นกัน มา อาจจะเสียจังหวะ3 3 6 8 3 6 8 7 2 1 4นะครับเรดิกนะ ดีนะผมเรดิก เพื่อนดูนะครับดู damage ที่มันต่างกันนะผม ดู damage ที่มันต่างกันนะ พอวัยรุ่น ข้างล่างเป็นฮาปี้ดาวนะผมข้างบนเป็นเรดิกนะฮะ เนี่ยเพื่อนดู damage มันต่างกันแค่นี้นะผม damage ต่างแค่นี้นะฮะแล้วก็ดู ที่ราคานะผม ดูที่ราคานะครับ นี่นะผมเรดิกดาวใบละ78 ล้านนะผม78 ล้าน 6 แสนนะส่วนฮาปี้ดาวนะครับผม ใบละ36 ล้านนะฮะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะว่าจะ เลือกอันไหนนะฮะอันนี้ผมมาทำให้ดูเฉยๆนะแล้วก็ ผมอยากจะบอกว่าเรดิกดาวมันก็ใช้ได้แต่ธาตุ neutral นะผม ส่วนฮาปี้ดาวเราจะไปใช้กับอะไรที่เป็นสาย INT ก็ได้นะผมไม่ว่าจะเป็นพระ Shadow Wave Wizard นะผม ได้หมดนะครับผม เป็นพระ Shadow Wave Wizard อะไรได้หมดนะพวกสาย INT ทั้งหลายนะได้หมดเลยนะเนี่ยฮาปี้ดาวนะ36 ล้านนะ200,000ส่วนเรดิกดาว78 ล้าน6แสนฮะ damage ต่างกันแค่นี้นะผม แค่นี้จริงๆนะฮะ แค่นี้เลย อันบนเป็นเรดิกนะผมอันล่างเป็นฮาปี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อน ประกอบนะฮะปลากรอบ <laughs> ปลากรอบนะผมประกอบนะประกอบ ประกอบ หรือจะเป็นปลากรอบก็ได้นะปลากรอบการตัดสินใจในการซื้อของเพื่อนๆนะฮะหรือจะขายทิ้งกันแล้วแต่นะฮะ เนี่ยผมอุตส่าห์ลงทุนซื้อมาเนี่ยสร้างมาเดี๋ยวลงทุนสร้างมานะผมเนี่ย ราคาขนาดนี้นะมาเทให้เพื่อนๆดูนะ พอดีผมไปเห็นในพวก คอมเมนต์ ในกลุ่มต่างๆนะฮะเขาบอกว่าโอ้ยเรดิกดาวมันแรงแบบมหาศาลนะแรงมากแรงกว่ามากนะครับผมก็เลย ลองซื้อมาใช้ดูนะฮะส่วนมากผมก็จะใช้เป็นฮาปี้ดาวนะเพราะว่ามันใช้ได้ทุกสถานการณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นสวิตช์เป็นพระไปเล่นนะผมเอาให้พระเด็กใส่นะฮะหรือจะเอาไปเล่น wizard นะฮะใช้ได้หมดเลยนะ ตัวไหนที่มีค่า INT และต้องการ MATK นะฮะเอาไปใช้ได้นะ นี่ตอนนี้นะ เนี่ย 14,461นะฮะผม14461นะพอใส่ฮาปี้ดาวเข้าไปนะผม 14,961นะครับผมเพิ่มมา500เลยนะฮะ500เลยนะ อันนี้คือ INT เท่านี้นะฮะ เนี่ย INT เท่านี้เองนะเนี่ยเพื่อนๆก็ดูกันนะครับผม ตัดสินใจกันเอาเองนะฮะแล้วแต่ความชอบนะผมบังคับใครไม่ได้นะอันนี้มาทำให้ดูเฉยๆนะฮะ มาทำให้ดูเฉยๆส่วนอันนี้เป็นเซต war ผมนะฮะ เซต war ผมเดี๋ยววันหลังผมจะ มาแต่เซต war ผมมันยังไม่มีอะไรนะฮะมันก็เหมือนเดิมนะ จะมาทำคลิปสาย war ให้ดูมันก็กระไรอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาทำให้ดูหรือไหมนะเดี๋ยวถ้ามาทำให้ดูดีกว่านะฮะสาย war ยิงแบบ standard นะฮะไม่ต้องมีพิถีพิถันอะไรมากมายนะฮะ standard เลยนะดูดิ สายระเบิดผมก็ไม่มีนะเนี่ยระเบิดผมก็ไม่มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นอยู่นะฮะเนี่ยอันนี้ต้องอัพนะผมแต่เนี่ยมันรีไปนะฮะเนี่ย ส่วนมากผมจะเล่นเป็นสายยิงนะมันตายไวดีนะฮะผมไม่ได้เล่นเป็นสายป่วนนะ เพราะฉะนั้นสายระเบิดผมจะยังไม่ทำนะฮะเอาไว้ผมพร้อมเมื่อไหร่แล้วผมจะมาทำให้ดูนะสายระเบิดนะ ส่วนสาย PVP สาย Guild War มันก็ ก็ประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรมากนะเป็นสายยิงโบธรรมดาปกตินะที่เหลือก็แล้วแต่ทักษะเพื่อนๆนะว่าจะใช้ skill อะไรตอนไหนยังไงนะฮะแล้วแต่สถานการณ์นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรมากนะผมเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นไม่ทำให้ดูดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะฮะ อ่ะวันนี้ก็มา test แค่2การ์ดนี้นะผมฮาปี้ดาวกับเรดิกดาวนะฮะ ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะฮะ ก็ดูกันเอาเองนะฮะผม วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะผมลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะผม see you นะฮะสวัสดีครับ